สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกแหวะกับพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยติดตามค่ะพี่น้องค่ะคุกคุกคุกอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเข้าห้องขังวิ่งกันวุ่นไม่มีเงินจ่ายสิ่งเดียวที่ดักแด้ขอคืออะไรนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็อย่างที่รู้การติดตามข่าวกันเป็นเรื่องเป็นราวกรณีมีการฟ้องหมิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะไปดูถูกดูหมิ่นทำให้ผู้คนทำให้ผู้ที่พาดพิงถึงเสียหาย ก็เลยมีการถูกฟ้องหมิ่นของมิสเตอร์ดักแด้นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเด็กยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างที่ว่าถือว่าเด็กก็ไม่ใช่แล้ว สิบเก้า ยี่สิบ ปีแล้วนี่ก็ถือว่าไม่เด็กแต่ ฝีปากสมองยัง ยังเด็ก <laughs> ยังไม่สิ้นกินน้ำนมอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะมีกรณีพาดพิงทำให้เขาเสียหายกรณีแม่น้องผลไม้ผู้ที่ยื่นฟ้องร้องแล้วก็ติดตามเรื่องราวมาถือว่านานเหมือนกันว่าตอนนี้ก็มีการศาลนัดแล้วก็มีการพิพากษาออกมาสองคดีอย่างที่เห็นกันอย่างที่รู้กันแต่ก่อนก็คือเป็นคดีที่แต่ละคดีเรียกหลายแสนแต่แต่วันนี้ก็สรุปว่าเสียอยู่ที่หกหมื่นคดีละสามหมื่นคือเงินหกหมื่นนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่คราวนี้พิพากษาออกมาแล้วว่าผิดจริงอะไรจริงถึงจะยอมคงยอมความอะไรอย่างไรก็ยังไงก็ต้องเสียเงินอย่างที่ว่าแต่ถ้าเสียเงินไม่มีเงินนั่นแหละค่ะก็คือต้องเข้าคุกอย่างที่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวออกมาว่าวันนี้มีการพิพากษาออกมาอย่างที่ว่าแล้วก็มีการติดคุกเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายแล้วก็คำว่าวิ่งกันวุ่นนั่นแหละค่ะพี่น้องคะตามข่าวเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ รับคำพิพากษาออกมาแล้วก็มีการเสียเงิน หกหมื่น อย่างที่ว่าสองคดีคดีละ สามหมื่น รวมเป็น หกหมื่น แล้วเห็นว่าไม่มีเงินเสียไม่มีเงินแล้วก็วิ่งกันวุ่นวิ่งกันวุ่นนี่ก็คือทางยูทูบเบอร์เองทางพรรคพวกอย่างที่ว่าเดียวดายในห้องขังอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะตอนทำคลิปทำพูดนู่นก็โอ้เหิมเกริมอะไรอย่างไรมีคนสนับสนุนเยอะแยะมากมายแต่พอเรื่องราวมันมาถึงที่สุดแล้ว หกหมื่น ยังไม่มีเงินจ่ายแล้วก็มีการวิ่งวุ่นกันแล้วก็ทางญาติพี่น้องบางส่วนเอ้ยไอ้ยูทูบเบอร์บางส่วนก็พยายามที่จะบอกว่าเออวิ่งวุ่นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพื่อจะหาเงินมา ในส่วนของ หกหมื่น ค่ะพี่น้องค่ะขอจ่าย สามหมื่น ก่อนแล้วอีก สามหมื่น นี่ก็จะพยายามหาวันนี้ให้ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็คุกแน่นอนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนี่คือเราก็ตามกันเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เพิ่งเกิดตะกี้นะคะว่าสรุปออกมาเงิน หกหมื่น จะหาได้ไหมอะไรอย่างไงแต่เราก็มาติดตามดูว่าในสิ่งที่ติดคุกนี่จะติดไปอะไรอย่างไรนานแค่ไหนเพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็คือถ้าไม่มีเงินแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะจะติดคุกแต่คนที่ วิ่งเต้นเพื่อจะหาคนอื่นมาช่วยเหลือบริจาคทางสื่อสาธารณะอะไรอย่างไรจะได้ไหมประมาณรอดูค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือเป็นสิ่งที่เรารอดูแล้วก็มีการตัดสินออกมาแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกอกถูกใจล่ะค่ะก็คือเป็นการที่นี่แหละคือบทเรียนสั่งสอนไอ้พวกที่ ปากดีปากดีที่ไม่มีข้อมูลอะไรอย่างไงโดยเฉพาะไอ้เด็กดักแด้คนนี้เหมือนกับว่ารู้ดีปากดีกันไอ้ความคิดยังกับด็อกเตอร์เลยอย่างที่ว่าแหละกับพี่น้องค่ะแต่ไอเดียแต่ความคิดแต่ฝีปากนี่ยังอยู่ชั้นอนุบาลอยู่เลยนั่นแหละค่ะก็คือศูนย์หน้าอันนี้ก็คือเราเองก็ศูนย์หน้านะเหตุการณ์ที่ศูนย์หน้าเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันมาปากดีใส่ช่องมาดามหน่อยด้วยไงคะพี่น้องค่ะทำเป็นมามามาสั่งมาสอนว่าอีป้ากะแก่แล้วไปเข้าวัดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเถอะมึงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันมาเขียนมาคอมเมนต์นะคะตัวจริงนะไม่ใช่ตัวปลอมค่ะพี่น้องค่ะเป็นตัวจริงนั่นคือมาดามหน่อยก็เลยรอวันนี้ไงก็ศูนย์หน้ามันไงเงินแค่หกหมื่นแค่นะพี่น้องนะแค่หกหมื่นไอ้เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดเฮ้วเฮ้วกันเยอะแยะแต่เดียวดายในห้องขังนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ตัวมันนี่แหละคนแรกเลยอันนี้ก็คือเรื่องจริงทีนี้มาดามหน่อยหยิบยกกรณีที่มีข่าวออกมาตะกี้ก็ไปอ่านอ่านไปติดตามในช่องหลายช่องที่เขาลงแล้วก็สรุปมาให้ดูว่าคนที่มีการคอมเมนต์หลังจากที่เอาเรื่องนี้มาพูดแล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ต่างๆยกตัวอย่างมาประมาณสี่คอมเมนต์แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี พูดคุยเรื่องนี้เราจะไม่แยกจากกันเด็ เดี๋ยวลุงตามไปติดๆนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมีการบอกว่าเราจะไม่แยกจากกันเด็ลุงเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวลุงตามไปติดๆนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี คอมเมนต์มานะคะก็ที่สองคนที่สองบอกว่าดีดีดีคราวนี้จะได้อยู่รวมกันเป็นครอบครัวในบ้านหลังใหญ่ข้าวน้ำไฟฟรีทุกอย่างชอบของฟรีกันมากอยู่แล้วดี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 มากๆชอบชอบชอบนั่นนะคะคือ เอฟ ซี ที่ เขียนมานะคะคนที่สามก็บอกว่าเออเดี๋ยวเออก็ตามไปด้วยแล้วลาเต้กำลังหนีอยู่เดี๋ยวเจอกัน เออก็ตามไปเพราะว่าเรื่องของเออก็อย่างที่บอกอ่าก็เออโบกมือลากกอกไม่ใช่โบกมือลาก็ไปชั่วคราวนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าคดีมันก็มีการนัดขึ้นมาแล้วในกรณีที่เป็นตัวตั้งตัวตีอ่าอ่าโดดขึ้นรถขวางขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ขวางขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่นั่นค่ะเออก็รอดูอยู่เหมือนกันแต่ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าเออก็ตามไปด้วยแล้วลาเต้กำลังหนีอยู่เดี๋ยวเจอกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วข้อต่อมาคนต่อมาค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าจัดไปนะดักแด้อ่า อ่าดักแด้สัตว์จัดไปยาวๆนะตัวมึงสุดๆมานานแล้วสุดๆมานานแล้วต้องร้องเพลงแล้วล่ะสิ่งเดียวที่ดักแด้ขอคือลุงตามมาน้ำกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนี่คือไอที่บอกว่าดักแด้ขออะไรสิ่งเดียวที่ดักแด้ขอนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมีชาวเน็ตมาเออเป็นเป็นคำที่น่าอ่านค่ะพี่น้องคะชาวเน็ตมีการวิพากษ์วิจารณ์ออกมาแล้วมีการเขียนคอมเมนต์ใต้อ่าไลฟ์สดใต้คลิปของอ่าอ่าหลายช่องพี่ไม่แน่ใจเพราะพี่ไปอ่านหลายช่องอ่ะนะคะพี่ตามหลายช่องไม่แน่ใจว่าเป็นช่องไหนบอกว่าจัดไปนะดักแด้สัตว์ไปยาวๆนะตัวมึง สุดๆมานานแล้วต้องร้องเพลงแล้วล่ะ สิ่งเดียวที่ดักแด้ขอลุงมานำกันนั่นนะคะพี่น้องคะนั่นคือเป็นสิ่งส่วนหนึ่งที่มาดามหน่อยหยิบยกมาในกรณีที่เหตุเกิดตะกี้วันนี้ แล้วก็มีผู้คนมีการคอมมงคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เราตามดูค่ะพี่น้องค่ะว่า หกหมื่น จะได้ไหม เดี๋ยวมีอะไรจะติดคุกนานไหมจะอะไรอย่างไรเงิน หกหมื่น จะทำให้เขาติดคุกหลายวันหรือเปล่าอะไรยังไง หรือไม่มีเลยหรือไม่ได้เลย มันก็จำเป็นต้องติดคุกไปเรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าถ้าไม่มียอดเงินให้เขาตามที่ศาลสั่ง มันก็ปกติแหละค่ะพี่น้องค่ะจะมีปัญหาแน่นอนติดคุกไปยาวเหมือนกันถ้าไม่มีนะคะ ก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นประเด็นที่สังคมสนใจเราก็ติดตามแล้วก็เอามาพูดคุยให้ฟังขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ